กับ 4 เคล็ดลับ สร้างโชคดีในทุกวินาทีครับก็สวัสดีนะครับหลายๆท่านที่ เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับไม่ว่าท่านจะมาชมตอนนี้หรือว่าท่านที่ชมย้อนหลังนะครับ ผมในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์999จำกัดนะครับก็ วันนี้นะฮะก็อยากจะมาแบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์นะครับให้กับทุกๆท่านนะครับอย่างที่เราขึ้นหน้าจอไปท่านได้เห็นนะครับเพราะว่า ตอนนี้นะฮะก็เป็นเรื่องของ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เราจะสร้างความโชคดีกับตัวเราเองนะครับก็ไปกันเลยนะฮะข้อ1นะครับข้อ1ตรงนี้เขาบอกว่า เรานะครับต้องมองเห็นคุณค่าในทุกๆสิ่งนะครับนั่นก็หมายถึงว่าตัวเราเองนะครับเราต้องมองเห็นคุณค่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ถ้าเรามองไม่เห็นแล้วเนี่ยแล้วมันทำให้เราเนี่ย ทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ย มันเกิดการที่แบบไม่เห็นคุณค่ากับมันเลยนะครับ ตัวเราเท่านั้นนะฮะเป็นคนที่ จะเป็นคนที่หาโอกาสนะครับเพื่อ มองเห็นคุณค่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับที่เราทำอยู่นะครับทุกท่านที่ทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับเหมือนกันนะฮะตัวเราเองเนี่ยเราต้องมองเห็นคุณค่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นก่อน นะครับมันถึงจะ มองต่อได้ว่า สิ่งต่างเหล่านั้นเนี่ยมันมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหนนะครับเปรียบเสมือนตัวเราเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่ช่างสังเกตนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เป็นคนช่างสังเกตนะครับสิ่งต่างๆที่เราทำอยู่หรือเราเป็นอยู่นะฮะมันก็จะมองไม่เห็นคุณค่า ของสิ่งเหล่านั้นผมยกตัวอย่างนะครับอย่างทุกวันนี้ ทางผมนะฮะ บริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับตรงนี้เราทำการส่งเสริมอาชีพในเรื่องของโกโก้กับหมากสูงตูแหลมพันโกอินเตอร์นะครับเห็นไหมครับว่าผมจะยกตัวอย่างตรงนี้เพราะว่าผมเองเนี่ยก็มองเห็นคุณค่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยตัวผมเองนะครับทุกท่านก็เหมือนกันนะครับเราต้องมองนะฮะมองว่าสิ่งที่เราทำอยู่นะครับไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจอาชีพอะไร นะครับหรือไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมองเห็นสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับแล้วมันก็จะสำคัญเหมือนกันนะครับพวกนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าการที่ตอนนี้เนี่ยผมเองก็มองในเรื่องของคุณค่าธุรกิจที่ทำนะฮะเรื่องโกโก้กับเรื่องหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะครับเพราะอะไรฮะทุกวันนี้ผมเองก็ทำนะครับในเรื่องของโกโก้เนี่ยมายาวนานนะครับทำมาตั้งแต่ปี61นะครับแล้วก็มาจดจัดตั้งนิติบุคคลเป็นบริษัทเมื่อปี62นะครับแล้วก็ทำต่อมาเรื่อยๆนะฮะทำมาแล้วมันมีความชัดเจนนะครับแล้วก็คุณค่าที่ผมมองในเรื่องของโกโก้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญ นะสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับที่ผมเองก็มองด้วยตัวผมนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันเป็นโอกาสที่ผมเนี่ย สังเกตแล้วว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เราเนี่ยมองเห็นว่าธุรกิจอาชีพที่เราทำนะฮะโดยเฉพาะตอนนี้เรื่องโกโก้นะครับทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับโดยการนำของผมนะที่เป็นประธานบริษัทนะครับผมมองแล้วว่าโอกาสสิ่งต่างตรงนี้เนี่ยเรานะครับเราทำแล้วในเมื่อเรามองเห็นแล้วเนี่ยเราก็จะทำตลอดต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันมีความชัดเจนในตัวนะครับอย่างที่ ทุกท่านได้รับทราบนะครับหรือว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ รู้แล้วนะครับหรือบางท่านก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเองเนี่ยก็ทำการแปรรูปนะครับแปรรูปในเรื่องของธุรกิจโกโก้แล้วนะครับเป็นโกโก้แมสนะครับแล้วเราก็ทำการแปรรูปเรียบร้อยนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ในเรื่องของ ชาโกโก้น้ำผึ้งมะนาวนะครับตรงนี้เราก็ทำแล้วนะครับและสิ่งที่ผมมองเห็นคุณค่าต่อไปนะครับก็คือเป็นการที่ผมเนี่ยโฟกัสไปแล้วนะครับว่าโกโก้เนี่ยผมก็จะทำเป็นลักษณะของ 3 in 1 นะครับตรงนี้แหละครับมันสามารถสร้างคุณค่าต่างๆให้กับบริษัทผมนะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรนะครับทุกๆท่านด้วยนะฮะที่เป็นลูกไร่บริษัทด้วยนะครับหรือว่าหลายท่านนะครับที่กำลังมองหาอาชีพนะครับก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะหรือว่าท่าน สามารถ inbox เข้ามาในเพจบริษัทนะครับหรือไม่ก็เข้าไปที่ add ไลน์นะฮะ methalin.me นะครับตรงนี้เราก็สามารถไปคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ นะก็ ตรงนี้แหละครับที่ผมเองนะครับวันนี้ก็ผมก็เลยต้องมาแบ่งปันนะครับแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ความรู้นะครับให้กับทุกๆท่านนะครับแล้วก็ทุกท่านก็สามารถนำไปใช้ได้เหมือนกัน นะครับ ก็นะฮะอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับแล้วก็ มาแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกท่านด้วยนะฮะเพื่อ ให้เราเนี่ยมองเห็นคุณค่าของตัวเราเองนะก็สวัสดีทักทายนะครับน้องปอสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะฮะ ก็ วันนี้กำแพงเพชร ก็มีฝนตกนะครับกำแพงเพชรเองก็มีฝนตกนะครับแต่เป็นต่างตำบล นะก็อยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรนี่แหละก็มีฝนฟ้าตกฟ้าร้องนะฮะก็เดี๋ยวนะครับนิดนึงผมมองไม่เห็น <laughs> นิดนึงครับก็โอเคครับก็สวัสดีครับพี่จินครับก็สวัสดีขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับ ผมเองก็มีความตั้งใจทำอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ สานต่อทุกเรื่องทุกอย่างนะครับขอบคุณมากนะครับพี่ฝากกดติดตามนะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์สักนิดนึงนะครับอย่างข้อแรกที่ผมบอกไปนะครับว่าการที่เราทำธุรกิจอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะฮะเราเองต้องมองเห็นคุณค่าในสิ่งต่างเหล่านั้นเหมือนผมนะครับที่ผมยกตัวอย่างให้ทุกท่านได้รับฟังกันเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ผมเนี่ยทำมาตลอดนะครับถึง5ปีนี้นะครับแล้วเองผมเองก็ยังมองเห็นคุณค่าว่า อาชีพที่ผมส่งเสริมธุรกิจเนี่ยผมก็ต้องทำต่อไปนะครับแล้วก็ปีหน้า 67 ผมก็จะเพิ่มในเรื่องของทุนจดทะเบียนเข้าไปอีกนะครับนี่ก็คือหมายถึงลักษณะว่าโอเคครับก็สวัสดีน้องต่ายนะครับขอบคุณมาก อ๋อที่บ้านฝนตกหนักมากอ๋อครับขอบคุณมากครับน้องต่ายนะครับที่ช่วยแชร์ด้วยนะฮะก็กำแพงเพชรก็ตกเหมือนกันแต่ตกต่างตำบลนะครับแล้วก็ฟ้าร้องนี่ก็ได้ยินมาชัดถึงอำเภอเมืองเลยนะครับผมเองก็อยู่ที่ในอำเภอเมืองนะฮะก็เป็นตำบลนครชุมนี่แหละนะครับก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องอย่างดังเลยนะฮะก็สรุปว่ามีฝนตกนอกพื้นที่ด้วยแต่ท่านที่อยู่ ต่างจังหวัดนะครับถ้าเสียงผมชัดเจนนะฮะรบกวน ช่วยกดเลขหนึ่งให้ผมมองเห็นสักนิดนึงนะครับเพราะอย่างน้อยๆ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่ามันมีในเรื่องของฝนฟ้าตกบ้างบางพื้นที่นะฮะกำแพงเพชรก็ตกเหมือนกัน นะครับก็กดหนึ่งแล้วผมก็จะมองเห็นนะครับว่าการที่ผมสื่อสารออกไปเนี่ยมันมีความชัดเจนและเราก็ได้ยินกันชัดเจนนะฮะขอบคุณมากครับน้องต่ายนะฮะก็เป็นเสียงที่ชัดเจนนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะก็สิ่งที่ผมมานำเสนอในวันนี้นะฮะเราเองก็สามารถที่จะมาดูแล้วก็วิเคราะห์นะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เหมือนกันนะครับสิ่งต่างที่เราทำขอบคุณมากนะครับที่กดหนึ่งให้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับหรือว่าหลายท่านที่เข้ามาชมย้อนหลังนะฮะผมเองก็มีสิ่งดีๆที่มาแชร์ประสบการณ์นำเสนอนะครับโอเคนะฮะก็คือข้อแรกที่ผมบอกนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในการทำธุรกิจอาชีพที่เราทำอยู่ไม่ว่าท่านเป็นเกษตรกรนะฮะไม่ว่าท่านทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องเป็นคนที่มองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำ นะครับเพราะว่าโอเคครับน้องปอขอบคุณมากครับชัดมากๆพี่สุจินด้วยนะฮะขอบคุณมากครับนะฮะที่ เราสื่อสารกันได้ชัดเจนนะครับ นะฮะขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับก็เราลองหันกลับมาดูตัวเรานะครับว่า ธุรกิจอาชีพหรือไม่ว่าเราประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะฮะว่าเราต้องให้ความสำคัญนะครับเราต้องมองให้เห็นนะครับว่าคุณค่าที่เราทำอยู่เนี่ยมันต้องมีนะครับไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ยเรามองไม่เห็นอะไรเลยทำไปวันๆหนึ่งนะฮะโดยที่เราไม่รู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันมีค่ามากน้อยแค่ไหนนะฮะผมก็อยากให้หลายๆท่านนะครับหันกลับไปมองนะฮะเหมือนผมทุกวันนี้นะฮะผมเองก็หันกลับมาดูธุรกิจอาชีพที่ทำเนี่ยผมมองเห็นแล้วว่ามันมีคุณค่ามหาศาลนะครับโดยเฉพาะเรื่องโกโก้ที่ผมส่งเสริมมาถึง5ปีนี้นะฮะมันสามารถที่ทำให้ผมเนี่ย เริ่มนะครับเริ่มมีการต่อยอดนะครับเริ่มมีการแปรรูปนะครับแล้วก็จะเริ่มมีการจำหน่ายที่มันชัดเจนขึ้นนะครับแค่ด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับคือเรื่องของความพร้อมแค่นั้นเองนิดนิดหน่อยๆนะที่มันจะต้องก้าวข้ามทุกอย่างไปนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่ผมบอกกับหลายๆท่านนะครับก็คือเราต้องมองให้มันเห็นนะครับว่าที่เราทำเนี่ยมันต้องมีคุณค่ากับเรานะครับถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องทำมันนะครับเพราะเราเองเป็นคนที่รู้กับตัวเราเองนะฮะนั่นก็คือว่าให้เราเปรียบเทียบนะครับให้เราเป็นคนที่สังเกตนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันโอเคไหมมันมีคุณค่าจริงไหมนะครับ เรามองเห็นแล้วมันมีคุณค่าจริงมันตอบโจทย์ได้เราก็ทำต่อเรื่อยๆนะครับเหมือนผมทำทุกวันนี้นะฮะผมยังยืนอยู่อาชีพหลักอยู่ปกติเหมือนเดิม2 product นะครับก็คือเรื่องโกโก้กับเรื่องหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะครับก็เรื่องหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมเองก็มองเห็นคุณค่าของเขานะครับตรงที่ว่าคือ1นะฮะพี่น้องเกษตรกรทุกพื้นที่ทั่วไปนะครับหรือว่า พี่น้องทั่วไปที่เป็นข้าราชการที่เกษียณนะครับก็สามารถเอาตัวนี้เป็นอาชีพหลักได้นะครับมันก็มีคุณค่าของมันในตัวนะฮะอย่างเช่น มันสามารถมีผลผลิตให้กับเราเนี่ยขายได้ทั้ง2อย่างนะครับเรื่องกาบหมากอย่างหนึ่งนะฮะไปทำถ้วยชามช้อนเรื่องผลผลิตหมากอย่างหนึ่งไปทำเรื่องของสีทาบ้านสีย้อมผ้าสีรถยนต์แล้วก็เป็นของขบเคี้ยวนะครับอย่างที่เมื่อคืนผมได้ไลฟ์สดนะครับก็โฟกัสไปที่หมาก 100% เต็มนะครับแต่วันนี้ผมเองก็มาในเรื่องของการแบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์หลายๆอย่างให้กับทุกๆท่านนะครับเพื่อ ลองไปวิเคราะห์นะฮะแล้วก็กลับลองไปใช้ดูได้กับตัวเองนะครับผมเองก็ใช้กับตัวเองเหมือนกันนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ผมเองก็พร้อมทุกอย่างนะครับในเรื่องของ อาชีพที่ผมทำอยู่นะครับแล้วก็วันนี้เองเนี่ยเราก็กำลังทำในเรื่องของโกโก้เป็นโกโก้บาร์นะฮะโกโก้บาร์นะครับ เป็นช็อกโกแลตบาร์นะฮะที่เขาเรียกช็อกโกแลตบาร์ตามภาษาช็อกโกแลตนะครับเป็นช็อกโกแลตบาร์ด้วยนะเราปั่นทำกันตั้งแต่เช้านะครับก็ยังไม่ได้ สำเร็จ 100% มันกำลังจะเริ่มนะฮะ แล้วก็ทำกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับเราก็เริ่มมีการจำหน่ายนะฮะ หลายๆท่านที่มีความสนใจหรืออยากสั่งซื้อสั่งจองเนี่ยก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับผมได้นะฮะแต่เป็นโกโก้ mass ก็ได้นะครับ mass 100% ก็ได้ 80% ก็ได้นะครับแล้ววันนี้เราก็เริ่มทำการแปรรูปในเรื่องของช็อกโกแลตบาร์นะครับ ช็อกโกแลตบาร์เป็นยังไงนะครับบางท่านอาจจะงงๆนะฮะเดี๋ยวผมโชว์แม่พิมพ์ให้ดูนิดนึงนะทุกท่านเห็นนะครับนี่เราจะเป็นแม่พิมพ์ตัวนี้นะฮะที่เอาโกโก้ช็อกโกแลตเรานี่แหละมาใส่เป็นช็อกโกแลตบาร์ตัวนี้ก็เป็นแม่พิมพ์เขานั่นแหละนะครับเพื่อทำการจำหน่ายได้นะครับแล้วก็หลายๆท่านที่กำลังดูอยู่เนี่ยเราเองก็สามารถสั่งซื้อได้นะฮะ ก็เราจะต้องทำออกมาหลายรูปแบบนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกทุกท่านไปนะครับว่าการที่ผมส่งเสริมอาชีพมาเนี่ยผมเป็นคนที่ตั้งใจทำและมุ่งมั่นอยู่อย่างตลอดนะครับก็ทำอย่างนี้ตลอดกับพี่น้องเกษตรกรของเราด้วยนะครับ แล้วพยายามทำทุกวิถีทางนะฮะที่ให้เราก้าวทุกอย่างนะครับขึ้นเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านมั่นใจนะครับว่าในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพไม่ว่าจะเป็นหมากหรือเป็นโกโก้เนี่ยผมก็ยังทำอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่ทั้ง2 product เลยนะครับแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงฮะมีความเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งทุกท่าน โอเคครับน้องปอขอบคุณมากนี่แหละครับก็เป็นสินค้าตัวใหม่ที่เป็นช็อกโกแลตบาร์เราจะเริ่มนะฮะจะเริ่มทำกันนะครับอย่างที่ทำมาตั้งแต่เมื่อวานด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะทำการ ใส่ในแม่พิมพ์เขาก็สวัสดีทักทายนะครับคุณเสน่ห์ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะฮะฝากคุณเสน่ห์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เปิดการมองเห็นให้ผมนะฮะเรื่องของกดหนึ่งให้ผมสักนิดนึงนะครับผมจะได้ดูในการสื่อสารนะฮะแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็ทำการไลฟ์สด2ช่องนะฮะก็สวัสดีทักทายทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับหรือว่าหลายๆท่านที่สงสัยนะครับว่าในการไลฟ์สดของวันนี้เนี่ยผมเองมาแชร์ประสบการณ์ 100% เต็มนะครับแล้วก็บอกกล่าวให้กับทุกๆท่านที่ยังเพิ่งเข้ามาชมใหม่นะขอบคุณมากครับคุณเสน่ห์ครับนะฮะก็ผมในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับโดยผมนะฮะเป็นประธานกรรมการบริษัทนะครับผมละวิโรจน์สันติวัฒนาพรนะครับถ้าทุกท่านนะครับมีความสนใจในเรื่องโกโก้นะฮะเป็นช็อกโกแลตบาร์นะครับหรือโกโก้แมสนะครับสามารถโทรเข้ามาคุยกับผมได้นะฮะ096 935 2462นะครับหรือ ท่านจะ inbox เข้าไปนะครับในเพจบริษัทก็ ยินดีนะครับ inbox เข้าไปพูดคุยกันนะครับอีกช่องทางหนึ่งนะฮะในเรื่องของ LINE นะครับเป็น @line metharin.me นะฮะเมทารินก็ตัวสะกดนะครับ metharin.me นะครับอันนี้ก็สามารถไปพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณเสน่ห์นะฮะที่ทำการสื่อสารกันแล้วก็รับรู้เป็นการชัดเจนนะฮะเพราะว่าตอนนี้พื้นที่กำแพงเพชรผมเนี่ยก็ฝนตกนะฮะแต่มันตกต่างตำบลทั้งนั้นเองแล้วก็ตกหนักเหมือนกันนะครับก็มีพี่น้องเกษตรกรที่ทักทายเข้ามาพูดคุยกันส่วนตัวว่าตอนนี้ฝนกำลังตกอย่างหนักผมเองก็ได้ยินถึงในอำเภอเมืองนะฮะฟ้าร้องอย่างเสียงดังเลยนะครับอันนี้ก็บอกกล่าวกันนะครับกับหลายๆท่านด้วยนะครับโอเคนะครับข้อหนึ่งนี้อย่างที่ผมบอกนะครับก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมลองดูนะครับว่า คุณค่าของมันนะครับในหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยที่เราเนี่ยกำลังทำอาชีพธุรกิจอยู่นะครับเราต้องมองให้เห็นนะครับว่าสิ่งต่างที่เราทำเนี่ยมันมีคุณค่ากับเรานะครับแล้วเราก็สานต่อไปนะฮะเพื่ออะไรครับมันเป็นโอกาสนะครับที่เราเนี่ยสามารถทำสิ่งต่างเหล่านี้ได้นะครับก็เหมือนผมนะฮะผมยกตัวอย่างผมนี่แหละนะครับก็ใกล้ตัวที่สุดนะฮะใกล้ตัวอย่างมากก็คือในเรื่องของอาชีพโกโก้ผมเองก็มองเห็นคุณค่าในอาชีพตรงนี้ผมก็เลยสานต่อมาถึง5ปีนี้นะครับแล้วปีหน้าอย่างที่บอกนะครับก็ย้ำกันมาเรื่อยๆนะฮะก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าปีหน้าทางผมก็จะเพิ่มในของทุนจดทะเบียนเข้าไปนะครับเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับบริษัทอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็กับหลายๆท่านด้วยนะครับที่ติดตามมันอย่างต่อเนื่องนะฮะก็ยังไงซะทุกอย่างนะครับเป็นไปตามที่ผมต้องวางแผนแล้วก็ต้องทำอยู่ตลอดเวลานะครับโอเคนะฮะข้อ1ผ่านไปนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเรามาถึงข้อ2กันนะครับข้อ2นี้นะฮะ เขาบอกว่าการที่ตัวเราเนี่ยทำธุรกิจอาชีพไม่ว่าอะไรก็ช่างเหมือนเดิมนะครับว่า ตัวเรานะครับจะต้องเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี นะครับการที่เรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์แล้วก็เชื่อมโยงไปกับธุรกิจที่เราทำด้วยนะฮะถ้าตัวเราเนี่ยไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับอย่างเช่น เราไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมีแต่คนเขาติฉินนินทานะครับมีแต่คนเขากล่าวพูดถึงเราว่าไอ้นายกนายขอคนเนี้ยนิสัยไม่ดีนะครับทำอะไรก็ไม่ดีหรือหลายๆอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีละนะครับมีแต่เรื่องไปไหนมีแต่คนเขาว่าเราหลายๆอย่างนะครับนั่นก็คือตัวเราก็ต้องเข้าไปหานะครับเข้าไปหาเพื่อสร้างโอกาสต่างๆเหล่านี้นะครับในการที่เราเชื่อมโยงนะฮะที่เราเนี่ยต้องเขาเรียกว่าสะสมแต้ม นะฮะสะสมแต้มกับตัวเราเองนะครับถึงแม้ว่าการที่เราทำดีอยู่แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีต่อนะฮะเราก็ทำตลอดต่อเรื่อยๆแต่เมื่อไหร่ที่ การที่เราเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ไม่ดีเนี่ยเราก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ได้นะครับก็สร้างโอกาสให้กับตัวเองนั่นแหละแล้วก็สะสมแต้มเราไปเรื่อยๆนะครับ ถึงเวลาตรงนั้นแล้วนะฮะทุกอย่างมันก็เป็นไปตามที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับก็เช่นเดิมฮะอย่างธุรกิจที่ผมทำตอนนี้เหมือนกันถ้าผมเป็นคนไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะฮะแม้กระทั่งพี่น้องเกษตรกรนะครับแม้กระทั่งคู่ค้าแม้กระทั่งพันธมิตรนะครับหรือแม้กระทั่งลูกค้าที่เป็นผู้มีอุปการะคุณกับทางผมเนี่ย ก็จะต้องปฏิเสธกับผมไปนะครับอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างนะฮะฉะนั้นผมเองก็ให้ความมั่นใจนะครับแล้วก็บอกกับทุกท่านนะครับว่าเราต้องเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับก็อย่าลืมนะฮะตัวเราเองเหมือนกันนะครับทุกท่านด้วยนะครับ เราก็ต้องเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับแล้วธุรกิจอาชีพที่ทำเนี่ยมันก็จะนำพานะฮะนำพาแล้วก็ต่อเนื่องไปยาวๆเลยนะครับ มันก็จะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยประสบความสำเร็จเหมือนกัน นะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ถ้าเกิดว่า เราทำดีอยู่แล้วมีมนุษยสัมพันธ์ดีอยู่แล้วเราก็ทำต่อเรื่อยๆนะครับก็เหมือนตัวผมเองเหมือนกันนะครับผมเองก็ต้องใช้ในการที่เราเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับเชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งการทำธุรกิจอาชีพนะครับผมก็ต้องเชื่อมโยงไปสู่นักธุรกิจเขาเหมือนกัน นะครับแล้วก็ เรื่องของโกโก้ด้วยนะครับเรื่องของหมากด้วยนะครับอย่างทุกวันนี้ที่ผมเองก็สามารถสื่อสารและบอกทุกท่านได้เลยนะครับว่าโกโก้ที่ผมทำเนี่ยผมก็พยายามทำทุกช่องทางนะฮะแม้กระทั่งออฟไลน์หรือออนไลน์เนี่ยผมก็พยายามเชื่อมความสัมพันธ์ของผมเนี่ยไปกับทุกพื้นที่ไปกับทุกโรงงานหรือทุกท่านนะครับเพื่อทำให้ธุรกิจอาชีพมันก้าวเดินต่ออย่างต่อเนื่องมันจะได้ไม่ต้องสะดุดนะครับมันจะต้องเดินต่อไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะถ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำแล้วเนี่ยมันดีขึ้นมันก็จะตอบโจทย์กลับมาหาผมนะครับผมเองก็มั่นใจนะฮะมั่นใจเป็นอย่างมากว่าสิ่งที่ผมทำมาตั้งแต่ปี 61 จนถึงตอนนี้ปี 66 นะครับผมมั่นใจว่าตัวผมเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับหรือถ้าหลายๆท่านนะฮะหรือท่านที่เป็นลูกค้าผมเนี่ยถ้าสมมุติว่า ผมเองเนี่ย ท่านเป็นกระจกนะครับที่มองเห็นผมนะครับถ้ามันขาดตกบกพร่องยังไงเนี่ยสามารถโทรคุยกับผมหลังไมค์ได้นะครับเพื่ออาจจะแบบ แนะนำผมสักนิดนึงบอกกล่าวผมสักนิดนึงผมก็ยินดีนะครับนี่ฮะคือสิ่งต่างเหล่านี้ที่ผมมานำเสนอนะครับเพื่อแบ่งปันความรู้นะครับแล้วก็ให้กับทุกท่านด้วยนะครับสามารถที่นำไปใช้ได้เหมือนกัน นะนี่คือข้อ2นะครับในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์นะครับที่ดีนะครับไปต่อนะฮะไปต่อข้อที่3นะครับก็บอกว่าการที่เราจะเป็นคนที่สร้างความโชคดีให้กับตัวเองนะครับทุกๆวินาทีหรือทุกนาทีเนี่ย เราก็ต้องเป็นคนที่ เปิดใจให้กว้างนะครับอย่าเป็นคนใจแคบนะฮะเปิดใจให้กว้างนะครับการที่เราเปิดใจให้กว้างเนี่ยนะครับเพื่อตัวเรานะฮะเราจะเป็นคนที่รับสิ่งดีๆนะฮะเข้ามาในชีวิตของเรานะครับถ้าเราเป็นคนใจแคบหรือถ้าเรานะฮะเป็นคนที่มองแต่เรื่องลบๆอยู่ตลอดนะครับไม่เปิดใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยแล้วตัวเราเนี่ยมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกัน นะครับฉะนั้นตัวเรานะฮะเราต้องเปิดใจตัวเราเองด้วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ทุกเรื่องด้วยนะฮะเพราะว่าการที่เราเปิดใจให้กว้างเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีมันลอยมากับอากาศได้นะครับ หรือว่าไม่ใช่อยู่ดีมันเป็นโอกาสของเรานะมันไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่ตัวเรานะฮะ ตัวเราเท่านั้นที่จะเป็นคนเปิดใจให้กว้างได้ก็คือตัวเราเนี่ยเป็นคนเดินเข้าไปหานะครับเข้าไปหาสิ่งต่างๆทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำเสนอมาด้วยนะครับแม้กระทั่งอาชีพผมเนี่ยถ้าผมเป็นคนที่เปิดใจผมเป็นคนใจแคบถ้าผมเป็นคนที่ไม่เปิดใจกว้างเนี่ยผมก็ต้องนำพาธุรกิจเนี่ยไปต่อไม่ได้ฉะนั้น ถ้าผมเป็นคนใจกว้างแล้วเนี่ยผมจะต้องนำพาธุรกิจผมเนี่ยไปต่อให้ได้แล้วไปต่ออย่างสง่างามนะฮะไปต่อจนถึงที่ผมตั้งใจเอาไว้นะครับเป็นอย่างมากเลยนะฮะแม้กระทั่งตอนนี้ผมก็บอกได้เลยว่า เครื่องจักรผมเนี่ยก็ยังไม่ครบเลย นะครับแต่ก็เริ่มแล้วนะฮะเริ่มมันมีข่าวดีเข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับก็คือวันจันทร์นี้ผมก็จะได้เครื่องบีบน้ำมันโกโก้เข้ามาแล้ว นะถามว่าชัดเจนไหมเดี๋ยววันจันทร์ผมก็จะให้คำตอบกับทุกท่านเพราะทุกครั้งที่ผมมาทำการไลฟ์สดผมก็จะบอกสื่อบอกกับทุกท่านด้วยนะครับว่าอาจจะได้รับรู้ไปพร้อมๆกันด้วยใช่ไหมฮะเพราะผมเป็นคนที่ตั้งใจทำแล้วมุ่งมั่นในอาชีพของตัวเองนะครับไม่ว่ามันขาดอะไรก็แล้วแต่ผมก็ต้องอดทนนะฮะอดทนรอคอยแล้วก็ติดตามงานนะครับก็คือเป็นอย่างนั้น นะฮะ แม้กระทั่งที่เวลาผมในระหว่างช่วงที่รอนะฮะผมยังต้องหานะครับมาทำการแปรรูปเหมือนเดิมก็คือเป็นช็อกโกแลตบาร์อย่างที่ผมโชว์ให้ท่านเห็น นะฮะโชว์ให้ท่านเห็นในเรื่องของแม่พิมพ์มันนี่แหละก็คือช็อกโกแลตบาร์เห็นไหมครับนะครับนี่คือตัวเรานะฮะที่เราสามารถ เราเนี่ยช็อกโกแลตบาร์นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตโชว์สักนิดนึงเนี่ยเป็นแม่พิมพ์นะแม่พิมพ์ก็จะเป็นช็อกโกแลตบาร์ที่ต้องออกจำหน่ายแล้วนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะก็ การที่ผมรอคอยก็ต้องรอคอยนะต้องอดทนเหมือนกันแต่เราไม่รอด้วยความว่างเปล่านะครับเรารอด้วยความหวังนะครับแล้วรอด้วยความตั้งใจ นะครับมันก็จะสำเร็จของมันเอง ผมก็ต้องทำตีคู่ทุกอย่างแล้วครับนะฮะอันนี้ก็เป็นความจริงที่ผมมาออกสื่อแล้วก็บอกกับทุกๆท่านนะครับก็ตั้งใจแล้วก็มั่นใจไว้นะครับว่าวันจันทร์น่าจะได้รับข่าวดีเรื่องของเครื่องบีบน้ำมันเพราะวันนี้ผมเองก็ติดต่อสื่อสารกับโรงงานเขาด้วยแล้วก็กับทางอาจารย์ป๊อปชุมพรเขาด้วยนะครับ ก็เป็นที่แน่ชัดนะครับบอกว่าวันจันทร์ก็เครื่องจะมา บอกอย่างนั้นนะครับบอกอย่างนั้นก็ผมก็มั่นใจหวังว่ามันจะมาและถ้ามันมาแล้วก็จะมาบอกกล่าวพี่น้องเกษตรกรเหมือนกันแล้วก็ทุกช่องทางที่ผมออกสื่อตรงนี้นะฮะที่ทำการไลฟ์สดนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมเองก็เป็นคนที่ ภูมิใจนะแล้วก็ดีใจมากๆที่ผมได้ ออกสื่อนะครับทำการไลฟ์สดแล้วก็บอกกล่าวอยู่ตลอดว่าความเป็นไปเป็นมาของผมเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะฮะบริษัทเป็นยังไงไปถึงไหนแล้วนะครับเราก็จะมาบอกกันอย่างนี้สดๆกันเลยนะครับไม่มีต้องไปอัดเทปไม่มีต้องมาตัดต่ออะไรไม่ต้องครับเล่นแบบสดๆกันอย่างเงี้ยแหละครับนี่คือสิ่งที่ผมดีใจและภูมิใจด้วยนะครับแล้วก็มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะในการทำธุรกิจอาชีพของตัวเอง นะฮะอันนี้เป็นเพียงข้อ3แค่นั้นเองนะครับที่ผมออกสื่อแล้วก็บอกกับทุกท่านในการแชร์ประสบการณ์ไปก็ลองไปปรับปรุงใช้ดูนะฮะเราต้องเปิดใจให้กว้างอยู่เสมอนะครับถ้าเราเป็นคนใจแคบแล้วเนี่ย มันก็จะนำพาธุรกิจให้เราเนี่ยลำบากเหมือนกัน นะครับมันจะต้องไปต่อให้ยาวๆ นะฮะครับก็อย่าลืมนะฮะฝากเรื่องของ หมากสูงตูแหลมด้วยนะครับหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะฮะวันนี้พี่น้องเกษตรกรต่างจังหวัดแม้กระทั่งทางจันทบุรีระยองนะฮะเขาก็ยังโทรเข้ามาหาผมนะครับในเรื่องของอาชีพโกโก้ ขอโทษฮะอาชีพของหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะครับว่ามันเป็นยังไงปลูกแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างนี่คือการสื่อสารที่ ผมต้องไลฟ์สดอยู่ตลอด นะครับอย่างเขาก็จะปลูกกับผมเนี่ยแหละครับก็คือรอจังหวะโอกาสของเขาสักนิดนึงเราก็ต้องให้เวลากันนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะฮะมันมี4ข้อนะครับผมเพิ่งจะไปได้แค่3ข้อนะครับข้อที่4เลยนะฮะข้อที่4นะครับที่ผมอยากจะบอกว่า นอกจากที่เราต้องเป็นคนสร้างความโชคดีกับตัวเราเองแล้วเนี่ย เราต้องเป็นคนมองโลกในแง่ดีด้วยนะอันนี้ข้อ4นะครับ ต้องเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะฮะอย่ามองโลกในแง่ร้ายนะครับอย่ามองอะไรที่มันเป็นเรื่องลบๆนะครับมองให้มันเป็นบวกอยู่เสมอ นะครับการที่เรามองโลกในแง่ดีเนี่ย มันก็ส่งผลเหมือนกันนะครับให้ ชีวิตของตัวเรานะครับดีขึ้น นะครับแล้วเราก็จะเป็นคนที่โชคดี นะครับเป็นคนที่โชคดีตลอดเราก็สามารถที่จะขอบคุณในความโชคดีของเราได้นะครับเพราะอะไรฮะเราเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอยู่ตลอดนะครับเหมือนผมนะฮะหลายอย่างที่ผมเจอผลกระทบ ยกตัวอย่างแม้กระทั่งเครื่องจักรนะมีความล่าช้า2เดือน3เดือนไม่เป็นไรครับ ผมก็มองโลกในแง่ดีอยู่ตลอดนะฮะเพราะว่าเราตั้งใจทำกับมันแล้วเราก็ต้องอดทนรอคอยนะฮะเพื่อทุกอย่างมันจะได้สำเร็จนะครับหรือว่าการที่ผมเนี่ย พบปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในตัวเองนะครับที่เจออยู่นะฮะผมก็พยายามนะครับปรับปรุงแล้วก็มองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ นะครับก็ด้วยที่พลังบวก นะครับ พลังบวกของพี่น้องเกษตรกรนะฮะแล้วก็พลังบวกของลูกค้าผมที่มีอุปการะคุณกับทางบริษัท นะครับสิ่งต่างเหล่านี้ละฮะมันเป็นอะไรที่ผมเนี่ย ดีใจนะครับแล้วก็มันเป็นพลังบวกให้ผมนะครับที่จะดำเนินธุรกิจตัวนี้ตลอดชีพเลยนะฮะไม่ใช่ว่าตลอดไปอย่างเดียวนะผมใช้คำว่าตลอดชีพได้เลยเพราะผมตั้งใจทำกับมันอยู่ตลอดนะครับแล้วพยายามนะฮะพยายามสรรหาทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องโกโก้เรื่องหมากสรรหาทุกช่องทางนะครับที่มันจะทำให้ตลาดเดินได้ต่อแล้วก็เดินด้วยความมั่นคงแล้วก็เข้มแข็ง นะผมยกตัวอย่างโกโก้เหมือนกันนะฮะโกโก้เนี่ย ผมมองแล้วว่า บริษัทผมเนี่ยจะต้องแปรรูปแล้วก็จำหน่ายเท่านั้น อันนี้ชัดเจนเลยนะครับมันจะเป็นความยั่งยืนจริงๆอันนี้มันก็จะตอบโจทย์ของมันด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเองก็มีพี่เลี้ยงในเรื่องของภาครัฐคือสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกำแพงเพชรเป็นสินค้าโอท็อปที่ผมสามารถ ใช้โลโก้ของโอท็อปประจำจังหวัดได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะไปออกงานออกบูธนะครับเพื่อจำหน่ายสินค้าของตัวเองได้ นะครับนั่นก็คือการที่ผมมองโลกในแง่ดีนะฮะแล้วก็ต้องมีความพร้อมสักนิดนึงก็คือ สินค้านะครับสินค้าต่างๆที่ผมจะต้องไปจำหน่ายนะฮะให้กับพี่น้องเกษตรกรบ้างให้กับทุกพื้นที่บ้างนะฮะที่เขามองดูแล้วว่าโกโก้เนี่ยมันเป็นธุรกิจอาชีพที่ต้นน้ำถึงปลายน้ำจริงๆนะครับอันนี้ก็พี่น้องเกษตรกรทุกท่านก็อดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะครับอดใจรอผมสักนิดหนึ่งนะฮะทุกอย่าง ผมจะต้องทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมตั้งใจทำกับมันนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มองสิ่งต่างเหล่านี้นะครับให้เป็นแง่บวกนะฮะแล้วก็ทุกอย่างเราจะไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ก็ยืนยันนะครับยิ่งกว่าเกินร้อยนะฮะว่า ผมเป็นประธานบริษัทเนี่ยผมจะนำพาบริษัทธุรกิจอาชีพโกโก้กับหมากสูงตู่แหลมโกอินเตอร์นะครับไปพร้อมๆกับพี่น้องเกษตรกรของผมทุกพื้นที่นะครับทุกท่านนะครับผมเองตอนนี้ก็พยายามใช้โทรศัพท์ไปก่อนนะครับเพื่อติดต่อสื่อสารในหลายอย่างนะครับแล้วก็ จะต้องลงพื้นที่เจอกันนะฮะเพราะว่าตรงนี้ อดใจรอผมนิดนึงนะครับ ทุกอย่างผมก็ตั้งใจทำอยู่นะฮะไม่ต้องกังวลนะครับ สิ่งต่างทั้งหมดเหล่านี้นะฮะ4ข้อที่ผมได้พูดมานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราเห็นคุณค่าในสิ่งต่างที่เราทำนะฮะไม่ว่าการที่เราจะเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับไม่ว่าเราจะเป็นคนที่เปิดใจให้กว้างนะฮะหรือว่าไม่ว่าเราจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเนี่ยเดี๋ยวทุกอย่างเวลามันครบวงครบโคจรของมันนะ4อย่างเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ให้กับเรานะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นคนโชคดีนะครับเราเป็นคนที่ สร้างแล้วก็เราเป็นคนที่ ค้นคว้านะครับเราเป็นคนที่เข้าหาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันก็จะเกิดผลสำลิดให้กับเรานะฮะถือว่าเราเป็นคนโชคดีเลยนะครับก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมทุกท่านด้วยนะครับถึงแม้ว่าท่านจะมาชมย้อนหลังในคลิปนี้นะฮะหรือว่าท่านที่กำลังชมไลฟ์สดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะเพราะว่าสิ่งต่างเหล่านี้ที่ผมนำเสนอนะครับมันต้องมีประโยชน์กับทุกท่านด้วยแล้วก็กับผมด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะหลายๆท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับหรือว่าท่านชมย้อนหลังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะฮะตลอดไปนะครับผมเองก็เหมือนกันนะก็ เราเป็นคนโชคดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีทุกท่านนะครับ